เปิดภาพออกมามีกระท้องผ้าแจ้งสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะ มันนี้บรรยากาศกายสีฮ้อนๆเนาะเอ้าแน่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดมันนี้เนาะพี่น้องเนาะสองมือแล้วบ่ได้เห็นนั่นแสงแดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่า เป็นแสงแดดพี่น้องเอ้ย มืดผ้ามืดพ้นเนาะที่ผ่านมากะ แต่ตกกับบ่แห้งพี่น้องเอ้ยมีแต่ลม มื้อนี้ก็เห็นแสงแดดแน่งูนมีดก็ เห็นโยมนี่พี่น้องเอ้ยยันส่งฮอดขวบมันพี่น้องบ่ายโมงสองโมงที่เริ่มมืดขึ้นมาอีกเนาะ วันนี้สะดวกก็ออกมาหน้าพี่น้องเลยมาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนาะลามควายกินหญ้าพี่น้องเลยซ้อมเบิ่ง อย่ามาลงไปใกล้ตะกร้า นากับท่านในลำพี่น้องเลย เพราะว่ายังถาก้าแน่เนาะก้ากับท่านในยาวปานใดผู้เขียวทุ่มอยู่เดียวผู้ นำให้หน้านา รองก็ยังบ่มีพี่น้องเลยให้เขาถ่ายพูดไปแล้ว กินข้าวอยู่พี่น้องเลยฝนตกกะตกบ่ลนพอดี ดินชุ่มพี่น้องเลย ถ้าเราแต่ก้ายาวคันฝนตกมาวันนี้ก็คือสิได้ลำพี่น้องเลย สะดวกก็มาเลี้ยงควายซ้อมควายพี่น้องเลยลามกินหญ้าให้หน้าเนี่ย ตัวท่านได้ไถฮุดนี่แหละ บรรยากาศร้อนเอ้า ควายกับบลายพี่น้องเลยควายห้าโตเนาะพอได้เลี้ยง ไม่แย่งกินหญ้าน้ำให้หน้า มันบริษัทลายดอกพี่น้องเลย เลี้ยงพอไปกินหญ้าน้ำคันให้คันหน้ามันหก อ่ายบนี่กะ มานาผู้เดียวมานี่ มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวพี่น้องเลย มาลามกินตามน้ำให้หน้าเดี๋ยวเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะเบิดสู่คนพุทธโมกสุบอน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับกับสู่ซ่อง สาวรองวันนาอีกแล้วพี่น้องเลย มาพบมาพ่อนี่ก็ พาพี่พน้องมาเลาะชมวิวทงไห้ทงนาเนาะ ยังไม่ลำหน้าพี่น้องเลย ก็ มาคู่มือแหละมานาเนาะมาอยู่น้ำไห้นาตะกะเมืองกะบางบุ้ง เห็นงูควายกินพี่น้องเลย เพราะว่าโตไม่ใหญ่มันเขาก็สิผูกไว้ เสียตัวน้อยก็ ยังว่า ท่านได้ พอดีแทงเข้าพี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นก้าหน้าสะลวง แต่ก็ยังบริวารเบิดพี่น้องกายังเหลือกะ ยังเหลือแต่กาชีตา จากมือค่ะฝนตกมาวันนี้ก็คือสิบานอีก นี่กะนาสะหลวงก็ยังบ่ยาวปานใดพี่น้อง หามื้อนั้น มื้อนั้นตอนเช้าหลุดน้ำใส่ ค่ำมาตอนแรงฝนตกก็บ่แห้งหรอกพี่น้องเอ้ย หลุดน้ำไว้อันน่ะ หว่านปุ๋ยเร่งพี่น้องเอ้ย อันฝนตกมาวันนี้ก็ วันคานก็เริ่มแห้งแล้ว เริ่ม เริ่มแห้งเริ่มลำเริ่มลกก้าแล้ว แต่ยังบ่ยาวปานใดพี่น้องเอ้ยยังขอมือหนึ่งเนาะ เพราะว่าเขาก็เร่งปุ๋ยใส่แล้วพี่น้องเอ้ย เร่งปุ๋ยให้มันยาวสก้า หกตา หกยังเหลืออีกสี่ ทั้งหมดก็ก้าสิบตามหน้าสะดวกพี่น้องเอ้ย วาน เว้นหน้ากว้างเนาะได้เข่าหลายพันได้แนวก็ได้วานฮอดสิบตา เพื่อหลายพันได้แนว หน้าก็บ่ได้กว้างเท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย แดดดีดอย นั่งอยู่ห่มพุ่นแหละเราซ้อมมัน ควายกินหญ้ากินหยังยำมันเวทมาทางตะกะ เพราะว่าหน้าสะดวกยังบ่ไถหุดเบิดไปดึงควายพี่น้องเลย กากกายมาหอมกุ้มกุ้ม ถ้ารอแต่ก้ายาวแล้วก็มีน้ำ ถ้ารอลำพี่น้องเลย สะดวกก็สิไปนั่งอยู่ห่มพุ่นแหละ ลามควายกินหญ้า มานั่งเผาหญ้านั้นมันลงตะกะ แดดดีดอย นี่มีงูทึกอะ งูทึกตัวเดียวกินหญ้ากระล้วน จอยซับ แล้วพอสิตุ้ยพี่ก็ช่วงนั้น นำให้นำหน้าแล้วเกี่ยวหญ้ายังท้อมันพี่น้องเลย อยู่ติดจอย แต่บางก็สิบ่ได้ตอกแต่เนาะลามให้มันกินหญ้า ตัวบ่ตุ้ยปานใด สามปีนี่แหละสะหลวงเลี้ยงงัว เถิกตัวนี้พี่น้องเลย สามปีนี่แหละ คันเลี้ยง ปีนี้เดือนเก้าเดือนสิบเดือนเจ็ดนี่ทอมมันพี่ ตกแรงมาขายพี่น้อง กินหญ้าก็แค่ขึ้นไปจัง มาแต่บ้านบ่เซล มานอนบ้านที่คืนนี่ดิ เนี่ยพอจะเอิ้นเซลเซลสมอยอยู่ เอิ้นเทียงใกล้กันพี่น้อง เออแม่ตุ้มแม่บ่ได้มาบ่ เนาะ ยังมาเราไปโรคไก่นะ คือว่าไปหน้าอีตาหน้าบ่ เออ ไปแล้วพอพี่ท่อนโทรบอกว่าแม่ไม่ได้ออกมาหน้าเด้อว่ะ มากับคน หน้าใกล้กันพี่น้องจะลงมาเลี้ยงงัวไก่แคมหน้าเพิ่น คนละผักกล้วยผักห่อ คนแหลมใจอยู่งัวกะมันปตุยปติ โอ้กล้วยกะ กล้วยกะมากเบียดมาจากทางตะกร้าใช่พี่น้องเลย มันได้กลิ่น หอมกะ เวียนมาแต่อยู่นี่ วันสะดวกนั่งกันจนเป็น ปอกกินมะม่วง มองหน้าเนาะไปชีวิตไปสิกวง กวงครับ เข้ามาห่มก็เย็นแน่พี่น้องเลยลม ลามกล้วยกินนะ ถ้าชอบแต่มาตะกร้าได้นี่ก็บ่ได้ไกลปานใดนะ กล้วยน้อยมัด เบ็ดมาคือภาษากล้วยน้อยเบ็ดมาใส่ตะกร้า ลมเย็นเลยเว้ย เย็นเว้ยเว้ย ที่บุรุษแม่ก็ได้ลำหน้าได้สะดวกกับพี่น้องเลย ถ้าอันฝนตกมาถ้ากล้าเงาตกมาวันนี้แม่นลำด้วยนะ ผู้คนกับกล้าหาสิบ้านก็มีเพื่อนเขาเจ้าได้ลำสร้างสะดวกกับวิทย์หน้าโรงให้เนาะ งนมีเริ่มกระจายขึ้นมาได้เพราะมันแดดทั่ววัด ปอกม่วงกินได้สะดวก ม่วงสุกพี่น้องเลย นั่งปอกกินม่วง อืมปอกกินมะม่วงสุก เมื่อสามสิบมากเลยค่ะมานั่งเลี้ยงควายนี่ หวานหวานพี่น้องม่วงป้อมม่วงไงป้อม มามามากินน้ำกันพี่น้องเลย นั่งเลี้ยงงอควายตามโฮมไม้โฮมตอก โอ้เทียงสะดวงก็อยู่ มาเลี้ยงอยู่ช่วงเจแล้ว อืม หวานหวาน มาแล้วเพิ่นกินไปจักก่อนเนาะ ไปจักมาดิ่นอยู่แล้วบ่ มาดิ่นห่มไว้ กดมา นี่นี่เสียงมันเอิดมาเลยเนาะ ขอมาพี่ ขอมา ตายแล้วบ่ จับเด้อมึงตกเด้อ เออ ขอยังมา ขอยัง <laughs> เอิ้น ฮะ ย่าน เฮียเด้ ย่านที่แก้วคือใจผู้เดียวได้ ได้มามือน่ะ ตกได้ ตกได้ โอ้ยเนาะ ไปยังไปดิโฮมไป ไปพูด เอามา เอามา โอ้พี่ เอามา แค่น้ำ โอ้ย ยังมา ยังมาเรียกงัวพี่ เบ็ดมาใส่แต่ตะกร้าคอย โอ้ยเนาะมันได้ขึ้นกล้าพี่น้องเลย มัวเลี้ยงอย่างนี้จะไปเลี้ยงใช่ นั่งห่มเด้อ ผู้เข้าไปกินช่องผู้ไป เบ็ดมาอยู่แต่อยู่นี่ นั่งห่มน้ำนั่งห่มฮะ เถียงใกล้กันตะกี้ผมจักว่าสะดวกนั่งอยู่หันพี่น้องด่านกันเนาะ เบิ้ง เขากินก็ส่งผู้ นั่งห่มมาเด้อ มันอยากเว็บมาให้แต่ตะกร้าเนี่ย อันนี้กลิ่นหอมกะ นั่งห่มนะ อันนี้ยังพะโล้อันนี้พะโล้อันนี้ เล่นให้แต่ตะกร้า ทางกินกว่าอยู่ผู้ เออนั่งกันแล้วนั่งกันแล้ว ไป ไปไปกินข้าวในส่งกู ไป เบ็ดมาเห็ดเลยกะ นั่งลงนั่งลง นั่งลงสิ ฮะ ยังนะ มะม่วง เอาบ่ กินบ่นี่ กินบ่ กินบ่ เพิ่นมาดิดน้ำไก่เทนี่นี่มาเอานี่ เอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อนุมือกันอนุมือน่ะ ตุจ้าตุจ้ากันเร็ว ป้าก่อนน่ะป้าก่อนน่ะ ตุจ้า อ่ะป้าได้แล้วนะทิมทิมนะเพื่อน เอา เออกิน นั่งลงนะมานั่งมานั่งไป ใส่เสื้อมานั่งเฮ้ย เฮ้ย เย็นจ้อยๆพี่น้องเลย นั่งเลี้ยงควาย อ่าคลิปนี้ถือว่ายาวสมควรพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้สะดวกกับชิโจ้ลงเพียงแค่นี้ก่อนเด้อไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ อย่างไรก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวกเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาค่ะสะดวก ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวกก็เลยลำลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี